ไงหัวแม่ยังมี
แม่ลูกขอร้องล่ะ
พระโรงหลวง
วันนี้ทุกคนทำหน้าที่ได้ดี
อ้าว
เยอะกว่า ฉันเอาคนข้างหน้าเอง
ที่ได้ปราณี
อะไรน้องอะไรน้องนุ่น นุ่นยาดา นางเอกเลยนะ
เสียงละมุน
นางเอกน้องโอ้ยมันเดินไม่หยุด ดูลิเกหาเลย คนนั่งสามสี่คนเนี่ย เดี๋ยวลุก เดี๋ยวนั่ง เดี๋ยวลุก เดี๋ยวนั่ง แล้วผมถ่ายอยู่ แม่งบังตลอด ไม่รู้อะไร ผมมาดูลิเกนะ เนี่ยตั้งแต่มานั่งตั้งแต่2 ทุ่มอะไม่เคยไปไหนเลยอะ
รถอยู่ไหน
รถ นี่เพื่อนเพื่อนนักเรียน วัดเขมาภิรตาราม
ไม่เจอ40 กว่าปีแล้ว
เออเดี๋ยวนี้มันพลเอกแล้วหมดเกษียณแล้ว เฉลิมวงศ์อะไรนะ
ธีรานนท์
ธีรานนท์เนี่ย บ้านมันรับจ้างจอดรถ ผมไปเที่ยวบ่อยบ้านมันจำแม่น โอเค โอเค
วันนี้วันที่ 17 ธันวาคม 2565 อ้าว ที่บ้านสมเด็จ มหาลัยราชภัฏบ้านสมเด็จเจ้าพระยา ที่กรุงเทพมหกรรมลิเก ของพี่ประสิทธิ์วงศ์นินและเรื่องอะไรไม่รู้ แต่ที่รู้ๆชื่อดาวเรื่อง เย้
นางเอกหน้าหอมแก้มน้องแอมปริญญา รับบทเป็นองค์พระราชธิดาเรตยา
ฝากไว้ด้วยช่วยกันเมตตานะครับ น้องนุ่นยาดา นางเอกในทีมงานของอดิเทพฟ้ารุ่ง
มโนภาพขึ้นมาผุด อดีตสะดุดจำได้ จะใช่ลูกฉัน หรือไม่ใช่ แม่สุดทำใจนิ่งเฉย มองเขาทั้งสองต้องสะดุด มองเขาทั้งสองต้องสับสนใบหน้าเหมือนคนคุ้นเคย
เฮ้ย อยู่ทำไม เฮ้ย